เด็กๆมีกล่องพัสดุมา
ครับ อุ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เรามาแกะกันไหม
โย
นี่มัน UHU Collection ใหม่ UHU X Sonic the Hedgehog Special Set
อันไหนคือ Sonic
Sonic
อันนี้
สีอะไรครับ
สีน้ำเงิน
อ่า
แล้วก็ใน Sonic the Hedgehog Special Set อ่ะ มีหลายแบบด้วย นี่ UHU Stick อันนี้คือ UHU Patafix และ UHU Twist and Glue
อ้าวมาม
อืม หืม
แต่ว่ามันมีอันนี้ด้วยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อ่า อันเนี้ยไม่ได้อยู่ใน Special Set แต่อันเนี้ยเรียกว่า UHU All Purpose
อ๋อโอเคอ่ะไว้นี่ก่อน
ลูกหาลูกเห็นอะไรที่แบบ เอ๊ะทำไมมาได้ยังไงไหม ลองดูสินะไม่ใช่อันนั้น
นี่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ใช่
แปลว่าอะไร
ลูกนี่มันเขียนว่า Money Box
กระปุกออมสิน Sonic the Hedgehog Money Box
Sonic the Hedgehog Money Box
อันนี้เขาเรียกว่า paper craft
โอ
อยู่ใน
้
special set เลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกหาอยากมีกระปุกออมสินแบบเยอะๆ เพราะอันเนี้ยในหนึ่งเซตเขาให้มาหนึ่งชุดใช่ไหม
อืม
ลูกก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Facebook UHU Thailand
อ่า
ไปดาวน์โหลดมาแล้วก็ปริ้นออกมาก็จะสามารถมีกระปุกออมสินได้หลายๆอัน
นี่เขาก็มีไอ้นี่มาให้นะว่าเออขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงขั้นตอนที่สองทำยังไงขั้นตอนที่สามทำยังไงอ่ะพวกเราเริ่มเลยปะล่ะ
ใช่ โอเค
โอเค
การเก็บเงินเด็กๆว่าสำคัญไหม
เดี๋ยว
สำคัญ
ทำไมสำคัญอะลูกในซีเรียส
เงินจะได้ save
เงินจะได้ save save ไว้ทำอะไรอะลูก
save ไว้เก็บ
เก็บไว้ทำอะไรอะลูก
ใช้ตอนที่สำคัญมากๆ
เช่น
เราหิวข้าว
ไม่รู้อ่ะมันไหนอ่ะไม่รู้อ่ะมัน
เราหิวข้าว
หิวข้าวนะครับบอกหิวข้าวเล่นตัดอะไรเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
ก็มันไม่เท่ากัน
ไม่ใช่เดิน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 
อะไร
ดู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 เขาแปะตรงนี้อันนี้
อะไร
เห็นไหมเอเดน
อุ้ยนี่มันเหมือนแม่ตอนเด็กๆมากเลยนะเนี่ย
เดนเห็นไหมตัวนี้อยู่นี่
เนล่าค่ะถ้าเนล่าอยากเก็บตังค์ได้เยอะเนล่าต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม
อืม
เราแบ่งไว้ แบ่งว่าอันไหนจะใช้อันไหนจะเก็บ
อืม
โอ้ my god
อืม สมมติ
ภูมิใจมากเลย
สมมติหนึ่งร้อยบาทในเราจะแบ่งไปกินกี่บาท
ห้าสิบ
อ่ากินข้าวห้าสิบ
อ่าแบ่งเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือห้าสิบ
อ่าแล้วจะเอาไปทำอะไร
แล้วอีกห้าสิบจะทำอะไรคะ
เก็บ
เก็บหมดเลยเหรอ
เก็บห้าสิบเลยเหรอ ลูกไม่ได้
ชีวิตนี้จะกินข้าวอย่างเดียว
แม่จ๋าว่านะสมมติลูกมีหนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วลูกกินห้าสิบบาทลูกเหลือห้าสิบบาทใช่ไหมแล้วลูกก็เอามาซื้อของเล่นสัก
ยี่สิบ
ยี่สิบ แล้วลูกเก็บสามสิบ
แต่อันนี้
ดีไหม
ดีไหม
ซื้อน้ำเปล่ากินอีกสิบบาทเก็บยี่สิบเนาะ
หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะ มีหนึ่งร้อยบาท กินยี่สิบบาท เหลือเท่าไหร่
แปดสิบบาท
อ่ะ แปดสิบบาท ซื้อของอีกห้าสิบบาท ที่เราอยากได้ แปดสิบลบห้าสิบเหลือเท่าไหร่
สามสิบ
อ่ะ อยากได้แบบไหนมากกว่า กินเยอะๆ ซื้อ ซื้อของน้อยๆ แล้วก็มีเงินเก็บ หรือกินน้อยๆ ซื้อของเยอะๆ แล้วก็มีเงินเก็บ
กินเยอะๆ
โอเค แสดงว่าลูกเป็นให้ความสำคัญกับเรื่องกิน
อื ม
นี่ไงมันมีมันมีเหมือนรูอ่ะ
ได้แล
เออ้
ว
ไหนมามีขอลองหน่อยสิว่าเป็นกระปุก
ได้แล้ว
เป็นกระปุกออมสินได้เปล่า
อื
Work ไม่ work ดูกัน
ม
อ่ะ work ไม่ work ดูกัน
อ่ะลองดู
นี่นี่นี่
พอมันเยอะๆ แล้วก็เปิดแล้วก็ใส่เข้าไป
อย่างนี้ก็ได้แต่เนี้ยสำหรับเหมาะสำหรับอะไรรู้ไหม
เหรียญ
ถูกต้องนี่แล้วเราใส่เข้าไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันจาก
มันก็จะเต็ม
ถูกต้องแล้วจากยี่สิบบาทมันก็จะเป็น
หนึ่งพันบาท
หนึ่งร้อยบาท
เออแบบนั้นนั่นเองแต่ตอนนี้แดดมี challenge อื่นโลกของเราเรารักไหม
รักมาก
รัก
รักมาก
ถ้าเราไม่มีโลกเราก็อยู่ไม่ได้อะ
อ่า
ถูกต้องแล้ววิธีที่เรารักโลกเนี่ยเรามีวิธีอะไรบ้าง
เก็บขยะแล้วก็เอาไปรีไซเคิล
เก็บขยะ
เออ
ไส้กรอก
ไม่ใช้แบบรถที่ใช้น้ำมันควันจะได้ไม่แบบเยอะอย่างนี้
อ่
อ่
ขับ
า
า
รถไฟฟ้า
อ่ารถไฟฟ้าอ่า
เอามาเลยให้ลูกดู
อ่านี่นี่เบิกขวดเลย
โอ้
นี่เด็กๆถามหน่อยบ้านเราใช้ไหมของพวกเนี้ย
ไม่
ไม่
เวลาเราไปข้างนอกเรากินน้ำจากอะไร
ขวดน้ำแบบขวดน้ำเหล็กอย่างเงี้ย
bottle water bottle เหล็กอะ
ขวดน้ำเหล
อ่าเป็นเป็นแบบข็วดน้ำเหล็กๆเราไม่เอาพลาสติกแบบนี้ไปถูกไหมเพราะเราพยายามลดในการใช้อะไรลด
ก
พลาสติก
พลาสติกหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีถังขยะใหญ่ๆใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าบ้าน
ใหญ่
ถูกต้องแล้ว
ข้างหน้าหมู่บ้าน
พี่ๆที่เขาทำสวนที่นี่เขาก็จะเก็บขวดแบบนี้เอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
เอาไปเอาเงิน
เออแต่คราวนี้แดนก็ไปขอพี่เข้ามาว่าเอ้ยขอแบบนี้หน่อยได้ไหมเพื่อที่เอามาทำกิจกรรม
หยุดนะลูก เดี๋ยวลูกอาจจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการต่อยอดศิลปะที่ลูกทำจากกระปุกออมสินแบบนี้
อือหือ
ลูกจะสามารถทำอะไรก็ได้
ทำจรวดได้ไหม
ได
ได้
ไม่
้
อ่ะ
อยากทำจรวดด้วยอ่ะ
โอเค
อ่าได้
จรวดเครื่องบินประมาณนี้ใช่ไหม
เหมือนเดิมค่ะ เรามีอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ข้างหน้าแล้ว อุปกรณ์ข้างหน้าลูกสามารถใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่ากาวแท่ง UHU Stick สะดวกทาง่ายเหมาะกับกระดาษแล้วก็ทำ papercraft แห้งเร็วแล้วก็ติดแน่น ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า UHU Twist and Glue Renature เป็นกาวน้ำสารพัดประโยชน์เลย ใช้ได้หลากหลายวัสดุทั้งกระดาษทั้งไม้สามารถปรับขนาดหัวทากาวได้ถึง สาม รูปแบบเลย UHU Patafix กาวดินน้ำมัน อันเนี้ยเอาไว้แปะรูปภาพโปสเตอร์กระดาษโน้ตที่สามารถย้ายที่ได้ ไม่ทิ้งคราบแล้วก็รอยกาวให้กวนใจพวกเราเลย ส่วนอันเนี้ยลูกคือตัวใหม่ของ UHU นะ เขาเรียกว่า UHU White Glue กาวลาเท็กซ์สีขาวปลอดภัยจากสารเคมี แล้วก็ล้างออกง่าย อันเนี้ยหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเอง
ประเทศไทยแดน
กาวทุกตัวของยูฮูนะปลอดภัยกับเด็ก เพราะทำจากส่วนผสมของธรรมชาติ ไม่ทำให้ผิวหนังระคายเคืองเด็กๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยมามิสบายใจมาก เอาเลยค่ะ มันคืออะไรอ่ะลูกของหนูอ่ะ
เรายังไม่บอกนะ เก็บไว้ก่อน
ยังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออก
เก็บไว้ก่อน ให้
อันนี้นะคะคือยูฮูควีน
อ่ายูฮูควีน
ยูฮู
เออดูก็ออกว่าสวยที่สุด
ยูฮูควีนอ่ะเขาเก็บตังค์เก่งมาก เขา
อืม
อืม
ก็เลยไปสร้างยูฮูแลนด์
โอ้
โอ้โห
เมืองที่ทุกคนก็อยากไป เมืองที่ทุกคนก็อยากอยู่ ที่มีชื่อว่า
ยูฮูแลนด์
อ่า
นี
ยูฮูควีน่อ่ะเขาเก็บตังค์ไว้ตรงไหนอ่ะ
ไหน อ๋อหยอดได้เลย
ใส่เข้าไปในอะไรคะ
แล้วก็เปิดได้ด้วยไม่ต้องไม่ต้องหยิบตรงนี้นะ
อ่า
หยิบตรง crown ได้เลย
อ๋อ เอาตบมือให้ในล่าค่ะพวกเรา
ใส่
ต่อไป
อันนี้คือของไอเดนมันคือ piggy bank เพราะว่าเอิมภาษาไทยคือเอิม
กระปุกออมสิน
กระปุกออมสิน piggy อ่ะแปลว่าหมูเลนสร้างเป็นหมู
โอ้ย โอ้เก่งมากอ่ะ
แล้วถ้าเรากินเหรียญเขากินเหรียญเข้าไปอ่ะเขาจะตัวตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นเข้าไปใหญ่อีก
อ๋อ
โอ้ เก่งมากตบมือให้น้องเดน ส่วนของพี่ลินชื่อว่า
ปลาชิมเพนซี
เฮ้ย
เพลนซี
คืออะไร
ปลาชิมเพลนซี
คืออะไรอ่ะ
ก็คือปลาผสมกับเครื่องบินแล้วก็ผสมกับชิมแปนซีแล้วก็มี มันมันเป็นสัตว์ alien species ที่อยู่ใต้ทะเล
อ๋อ
อ๋อ ก็คือชื่อของมันคือตัวย่อของของลักษณะที่ได้มา
อ่าแล้วเขาเก็บเงินเก่งเหรอครับหรือว่ายังไง
ลาย
เก็บเงินเก่งมากมันว่ายน้ำเข้าไปอ่ะแล้วแล้วพอมันเจอเงินแล้วอ่ะมันก็ ดูดเข้าไปในนี้
อ๋อดูดเข้าไปในนี้
แล้วก็เก็บเข้าไปในกระปุกออมสินเหรอ
ลงปาก ใช่
ก้อยตบมือ
สนุกมาก ๆ เลยนะ แล้วใครอยากที่จะประดิษฐ์ papercraft ครบเซตแบบพวกเราแบบนี้เนี่ย ก็ไปซื้อ UHU Sonic the Hedgehog Special Set กันได้นะ ที่ UHU Official Store ได้ครบเซตแบบนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เราเนี่ยกดมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง คุ้มสุด ๆ หรือใครอยากจะสะสมให้ครบทุกลายเนี่ย ก็ไปเลือกซื้อกันได้ที่หน้าร้านเลยนะ เขามีขายที่ B ทู เอส มี Office Mate มี Betrend เขามีโปรโมชั่นแถมกระเป๋าด้วย
เดี๋ยวแม่จ๋าเนี่ยนะ จะเอาเนี่ย สามตัวเนี่ยสามตัว papercraft สามตัวที่ลูกประดิษฐ์มาเนี่ยเอาไปส่งประกวด
เจ็ด
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวแม่จ๋าจะเข้าไปใน Facebook ของ UHU Thailand แล้วก็จะไปโพสต์รูปแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็ไปชิงรางวัลเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
เดี๋ยวเขามีแจกรางวัลด้วยนะ เราแค่ต้องเอาเข้าไปก่อน สิบห้า สิงหาคมนี้
อ่าตอนนี้ UHU เนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะไปโพสต์ใน
โอเคไหม
Facebook เพื่อที่จะไปเล่นกิจกรรมอันเนี้ยเขาก็มีกิจกรรมสอนทำ papercraft ที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวพี่กายเนี่ยจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ หรือสามารถดูรายละเอียดกันได้เพิ่มเติมที่ Facebook UHU Thailand ได้เลย
วันนี้คุณลูกเก่งมากจริงๆ ตบมือให้ตัวเอง
เย้บ๊ายบาย